ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคดีที่มีคนไปพบศพของหญิงคนหนึ่งในลักษณะที่เปลือยกาย แล้วก็มีเชือกเนี่ยมัดมือไพล่ที่หลัง รวมถึงมีลังคุมที่บริเวณศีรษะอีกด้วย ซึ่งตรงนี้นะคะ ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบตัวผู้เสียชีวิตแล้ว ผู้เสียชีวิตนะคะ เป็นเจ้าของสวนทุเรียนค่ะ ชื่อว่านางชวีวันใจช่วยอายุ 69 ปี ซึ่งไปพบร่างที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ 13 กิโลเมตร โดยกลางดึกที่ผ่านมาชุดสืบสวนและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน ก็ได้มีการเข้าไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติมที่บ้านนางชวีวัน และก็บ้านของนายอลงกฎใจช่วยอายุ 36 ปี นายอลงกฎคนนี้เนี่ยเป็นลูกชายนะคะ ก็ได้มีการไปดูแล้วก็มีการหาคราบเลือดด้วย ซึ่งคราบเลือดเนี่ยมีอยู่บนรถเต็มหลังกระบะเลย ตามคำให้การของพยานที่เขาพบเห็นรถกระบะที่มาจอดริมสระน้ำกลางดึกในวันที่ 5 มีนาคมที่ผ่านมา ทีนี้จากการลงพื้นที่เก็บหลักฐาน เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพบกางเกงวอร์มของนายอลงกฎซึ่งนายอลงกฎเป็นลูกชายของผู้ตายนะคะ เพราะว่าเชือกรัดกางเกงเนี่ยหายไป ก็เลยมีการตรวจสอบเอามาเปรียบเทียบกับเชือกที่ใช้มัดมือของนางชวีวัน จากนั้นก็ได้มีการเชิญตัวนายอลงกฎมาสอบปากคำที่สภ.ปากน้ำประแส เบื้องต้นยังให้การปฏิเสธนะคะว่าตัวเขาเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของแม่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจไปตรวจสารเสพติดในร่างกายของอลงกฎพบปัสสาวะเป็นสีม่วงค่ะ เลยมีการคุมตัวนายอลงกฎไปดำเนินคดีในข้อหาเสพยาเสพติด ในขณะที่พันตำรวจพิมุกนาคขำพันธ์ผู้กำกับการสภ.ปากน้ำประแส บอกว่าตอนนี้เนี่ยคดีมีความคืบหน้าไปมากแล้ว คิดว่าไม่น่าจะเกิน 1-2 วันจะสามารถรวบรวมหลักฐานขอหมายจับผู้ต้องหามาได้ ขณะนี้กำลังเร่งตรวจสอบวัตถุพยานต่างๆ
เห็นว่ามีพบกางเกงวอร์มแต่ว่าไม่มี
ที่บ้านเขาอะมันจะมีกางเกงลักษณะเดียวกับที่พบศพอะมีอยู่อีกประมาณ4ตัว ครับแล้วก็ในการตรวจสอบอะไอ้เชือกจะเป็นเชือกสีดำมัดปลายทั้งสองข้าง มันจะตรงกับกางเกงที่บ้านเขาอีก4ตัว
อืมตรงกันเลย
แล้วก็ ครับมันตรงกันนะกางเกง3ส่วนมันตรงกัน
ทีนี้ก็เลยยัง แล้วกางเกงทั้งสี่ตัวที่เจอเนี่ยมันมีสายรัดไหมคะมีสายรัดอยู่ไหม
มีครับ
ทางด้านของทีมข่าวของเรานะคะ ได้มีการลงพื้นที่ไปพูดคุยกับนางกัลยาใจช่วย คนนี้เนี่ยเป็นลูกอีกคนหนึ่งของนางชวีวันหรือว่าลูกของผู้เสียชีวิตนะคะ ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเธอกับคนในครอบครัวถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก แต่ก็ไม่ได้มีความกังวลใจนะ เพราะว่าส่วนตัวเธอเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่กับแม่ด้วย ตอนนี้เธอยังไม่ปักใจสงสัยใคร แล้วก็เมื่อวานเธอได้ให้ข้อมูลกับนักข่าวไปหมดแล้ว ส่วนตัวไม่มีอะไรจะพูดกับคนก่อเหตุฆ่าแม่
มันก็ไม่รู้ว่าสงสัยใครก็เหมือนให้ข่าวไปเมื่อวานก็เท่าที่ในข่าวอะค่ะ
แล้วคนที่ตำรวจเรียกไปสอบเมื่อคืนนี้ครับเขากลับมายังเขากลับมาบ้านไหม
ใครอะคะ
เหมือนลูกชายใช่ไหมกับลูกสะใภ้ที่ว่าติดยาอะไรนะ
ก็เดี๋ยวก็ไปโรงพักเหมือนกันนะ
เดี๋ยวไปเขาต้องไปโรงพักอีกรอบนึง
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ เราตอนนี้แบบมีใครที่เราปักใจเชื่อว่าจะเป็นคนทำไหม
ปักใจใครไม่ได้ตำรวจเขาก็บอกว่ามันก็ทิ้งไม่ได้ค่ะเราก็ไม่สามารถตอบได้ค่ะ
อ่าฮะ กังวลไหมพี่
ก็อยากให้จับคนร้ายได้ค่ะ
เรามีอะไรอยากจะบอกกับคนที่ทำกับยายแกแบบนี้ไหม พูดไม่ออกนะ เพราะมันโหดร้ายมากเลย
ล่าสุดค่ะตอนนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการเรียกตัวของลูกนางชวีวันมาทั้ง5คนเลยนะคะซึ่งเป็นหญิง2คนแล้วก็ชาย3คนมาสอบปากคำในระหว่างที่มีการเดินเข้าห้องสอบสวนเนี่ยจะมีลูกชายคนหนึ่งคือนายวุฒิเป็นลูกชายคนที่3เขามีการโวยวายว่าสื่อว่าไปเชื่อขี้เมาได้ยังไงว่านายอลงกฎเนี่ยที่เป็นน้องชายเป็นคนฆ่าแม่ที่ถูกจับไปเมื่อคืนข้อหาเสพยาเสพติดเพราะมันทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยเสื่อมเสีย
พี่เป็นญาติป้าอีทไหม พี่คะใช่ญาติป้าอีทไหมคะ พี่คะ ใช่ญาติป้าอีทไหม พี่ใช่ญาติป้าอีท
อันนี้ผมไม่อนุญาตให้ทำครับ
โอเคค่ะไม่อนุญาต
ผมไม่สะดวกครับ
โอเคค่ะ เราจะเป็นญาติป้าอีทเนาะ
แต่เดี๋ยวถ้าผมอะไรเดี๋ยวผมจะบอกเองเพราะว่าข่าวที่ให้ไปไม่ตรงอย่างที่ว่าไอ้น้องชายผมอะไร
โอเค อืม
ฆาตกรฆ่าแม่มันไม่ใช่น้องชายผมยังไม่ได้ทำความผิดเนาะตอนเนี้ยแล้วข่าวออกไปมั่วและเสียหายเนี่ยผมเดี๋ยวรอให้ก่อน นั่นแหละ
ต่อว่านักข่าวนะคะว่าแบบอย่าไปฟังคนเขาพูดมั่วๆแบบนั้นไปกล่าวหาแบบนี้ไม่ได้
ทำให้ครอบครัวเขาเสื่อมเสียเขาว่าแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ส่วนด้านของนายณรงค์จามจุรีคนนี้เป็นคนดูแลสวนให้กับนางชวีวันผู้เสียชีวิตก็บอกว่ามีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะเล่าบอกว่าปกติเนี่ยตัวเขาจะมารดน้ำทุเรียนให้ทุกๆ2วันแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยนางชวีวันมีคนมาหาบ่อยอาจจะเข้ามาดูทุเรียนด้วยเพราะว่ามีทุเรียนเยอะแล้วก็ใกล้จะตัดได้แล้วคนที่นางชวีวันไว้เนื้อเชื่อใจเนี่ยเห็นบอกว่าเป็นยามนะคะซึ่งส่วนตัวแล้วไม่ได้สนิทสนมกันรู้เพียงแค่ว่าชวีวันเนี่ยจะเรียกยามคนนี้ว่ายามแดงทำงานที่ธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนางชวีวันเนี่ยเขาจะมีการเบิกเงินถอนเงินแบบทำเองไม่เป็นก็เลยไว้เนื้อเชื่อใจให้ยามแดงคนนี้เนี่ยเป็นคนเบิกเงินถอนเงินให้อยู่ตลอด
ดูมาตั้งแต่เด็ก จะไม่เข้าโรงเรียน
แล้วลุงรู้ไหมว่าเขาหายตัวไปกี่วัน
อันนี้ผมพอดีขุดบ่อ2 วันผมไม่ได้ไปรดน้ำอ่ะ
อ๋อ
ก็เลยไม่รู้เรื่องเนี่ยเมื่อวานไปรดน้ำหลานมาถามว่าป้าเขาหายตัวไป2 วัน ไปไหนบอกอ้อไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เรื่อง
แล้วก็ทราบข่าวไหม
ทราบแล้วก็มาเลย
แล้วลูกชายเขาอะคะที่ตอนนี้ว่าเป็นผู้ต้องสงสัยมีข่าวออกไปแบบนั้นนะคะเรารู้จักเขาไหม
อันนี้ ผมไม่ค่อยคุ้นตอนหลังผมไม่ค่อยได้ไป
อ๋อ
เพราะผมรดน้ำทีก็ไปทีไม่รดน้ำผมไม่ไปเพราะว่าลูกเขาแบบนั้น
วันที่5ลุงยังเจอยายป้าอยู่ไหม
มัน ผมจำไม่ได้นะก่อนนั้น2 วันผมไปรดน้ำนะไปเช้ามืดผมรดน้ำเช้ามืดตี 3ถึงสวนแล้วพอสว่างเมื่อเสร็จก็
คือลุงดรงคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่ทำงานด้วยกันกับผู้ตายเป็นคนดูแลสวนทุเรียนแต่มีคนหนึ่งชื่อตาวิวตอนนี้เขาบอกว่าเป็นคนกรีดยางกำลังเข้าไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มด้วย
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาเป็นภาพที่บันทึกเหตุการณ์ที่มีรถกระบะคันนึงเป็นรถต้องสงสัยนะคะคันนี้เลยขับมาเป็นยี่ห้ออีซูซุสีเทาแล้วก็ไม่ทราบทะเบียนด้วยขับเข้ามาแบบนี้ชะลอชะลอเข้ามาพยายามที่จะขับเข้ามาแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมสังเกตเขาจะมีการมาจอดหน้าบ้านหลังหนึ่งแล้วมีการค่อยๆลดกระจกค่อยๆลดกระจกลงมาก็จะเห็นเป็นคนขับนะคะเป็นผู้ชายผมสั้นหัวเถิกแล้วก็ยกมือขึ้นบังแดดแล้วก็มองไปที่กล้องวงจรปิดหน้าบ้านที่หันออกไปทางหน้าบ้านแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอจอดได้สักพักเขาก็ได้มีการขับออกไป
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสงสัยมากๆเลยขณะที่ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองก็เปิดเผยนะคะว่าจากการสอบสวนญาติพี่น้องมันมีหลายประเด็นนะที่ต้องสืบสวนหาข้อมูลให้ชัดเจนก่อนแต่ว่าชุดสืบสวนยังมีข้อมูลสำคัญที่นางชวีวันผู้ตายเดินทางไปฝากถอนเงินที่ธนาคารแห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีแล้วมันจะมีรปภ.ธนาคารคนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นทหารเก่า
อืม
เวลาที่ชวีวันมาทำธุรกรรมทางการเงินก็จะคอยอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีจนเกิดความสนิทสนมกันแล้วก็จะมีการไปรับประทานอาหารด้วยกันหลังจากที่ออกจากธนาคารโดยตอนนี้เนี่ยชุดสืบสวนกำลังมีการประสานตัวนะคะนำรปภ.คนนี้มาสอบสวนว่าเกี่ยวข้องกับการตายของนางชวีวันหรือเปล่าค่ะ
อันนี้ก็น่าสงสัยเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือยามแดงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าสนิทสนมกันแล้วคือเขารู้ความเคลื่อนไหวเงินในบัญชีหมดเลยอ่ะเวลาไปถอนก็จะเห็น statement หมดเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องสอบปากคำกันต่อนะคะ